วันนี้ผมจะเดินทางไป ตกปลากระเซียนหาปลาแห่งหมู่บ้านหนองปากโลงครับน้องเบนซ์นะ น้องเบนซ์ทำไมมาสายบอกหน่อย <laughs> นี่ครับ
ช่วยช่วยแฟนย่างของอยู่ครับ
อ๋อนึกว่าแฟนไม่ให้มาครับพอดี
ครับ
แอบหนีแฟนมาไปตกปลากันวันนี้จะเป็นเป็นไปหมายไหนเบนซ์
อ่าในหนองปากโลงครับผม
แถวไหน
จะเป็นคลองหนองปากโลงทับยายเท้า
อ่า
ครับผม
วันนี้ผมจะพาไปตกปลาแถวบ้านครับอันนี้เป็นน้องเบนซ์นะเป็นหลานครับก็เดี๋ยวไปตกปลาด้วยกันกับทริปอันแน่ตกปลานะเป็นทริปแรกเลยที่ตกปลาแบบ มากับคนที่ตกปลาเก่งนะเขาเขาล่ำลือฝีมือครับเดี๋ยวจะต้อง
อันนี้ได้มาตัวนึงแล้วครับ
ฮะไปตกที่ไหนอะ
ได้มาตัว แวะตีตรงเมื่อกี้มา
นึกว่าตีแถวบ้านนะอันไหนดูดิโชว์ก่อนโชว์ก่อนไป
แวะตีมาตัวนึงครับ
ไปซื้อมาหรือเปล่าน้องเบนซ์ ผมเรียกน้องเบนซ์ท่านนี่คือเบนซ์เป็นหลานนะก็นะ ก็อยากให้ดูฝีมือเขาเขาบอกว่าเบนซ์เก่งนะผมไม่เคยเห็นหรอกพอดีฮาร์ดเขาเนี่ยบอกว่าเบนซ์เก่งโอ้ยนะ ถ้าไปเจอนะนะจะนะจะให้ปล่อยเลย <laughs> พูดเล่นนะถ้าปล่อยนี่ก็คือผมโดนด่านะ ถ้าเบนซ์ปล่อยถ้าเกิดเบนซ์เก็บไปกินเบนซ์อาจจะโดนด่าเองครับก็ลองดูนะครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวเดี๋ยวตกได้เลี้ยงไว้ดูก่อนนะแล้วก็จะตัดสินใจปล่อยไม่ปล่อยบ้างอีกทีแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดปล่อยนี่ผมโดนว่าแน่ๆเลยป่าเบนซ์ป่ะ
ครับผม
อ่าไปนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันครับกับอันแน่ทัวร์แล้วก็น้องเบนซ์นะ ป่ะ โอเค ลองตรงนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวดูเนี่ยนะครับ
โอเค
ลองประมาณร่อง
เบนซ์จะลองนี้ก่อนเลยนะ
ครับผม
ตะเวนตกปลาครับไปทั่วนะเดี๋ยวลองทริปนี้ก่อนเลยผมนี่แต่งตัวอย่างคนไปขับรถตู้เลยนะดูดิดูผมนี่ <laughs> นะแต่ว่าเดี๋ยวเบนโชว์ฝีมือการเวียงเวียงเบนนะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันโอ้ยรถสิบล้อเยอะแถวนี้ดูบ้านผมป๊าด นี่ครับน้องเบนเวียงเบ็ดแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนนะใช้กล้องอีกหนึ่งตัวถ่ายแล้ว ดูก่อนเผื่อมีปลาตอดทีแรกเลย เออ ไอ้ต้นวันนั้นไปด่าไอ้โง่หาปลานี่โดนด่าไม่เข็ด น้องเบนบอกตรงนี้น่าไม่มีตัวครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับดูป้ายก่อนนี่ครับบ้านทับทิเท้าครับบ้านผมครับใครมาไม่ถูกมาได้ครับด้านนี้เป็นวัดทับทิเท้านะเวียงไปสองสามทีเบนบอกไม่มีตัวเราไปต่อครับ
ครับ
ไปตรงไหนไปหลังวัดเลยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราเข้าเข้าทางนี้ครับเข้าทางหลังวัดครับ
โอเคไปเลย วันนี้ถ้าไม่ได้ปลากลับบ้านนะ คราวหน้าห้ามมากับผมเลยเมียสั่งไว้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ถ้าวันนี้ได้ปลาแล้วดันปล่อยนะ ไม่ต้อง โดนใครด่าครับเพื่อนๆที่ดูในคลิปคงคงด่าผมแต่ว่าน้องเบนซ์น่าจะด่าผมหนักกว่าบอกว่ากว่าจะตกได้ครับไม่ใช่ง่ายครับ ปกติผมดูคนที่ตกปลาในคลิปวิดีโอส่วนใหญ่แล้วปล่อยนี้ ปล่อยจริงป่ะเบนซ์
ปล่อยจริงครับ
ปล่อยจริงนะ แล้วเบนซ์จะปล่อยจริงไหม
คือถ้า ถ้าถ้าไซส์ไซส์ไม่
ไม่ใหญ่นะ
ไม่ใหญ่อะครับจะปล่อยดีกว่า
นะเออแต่ถ้าเกิดอย่างนี้หมาตกไซส์ไม่ใหญ่ปล่อยไหม
ปล่อยนะครับถ้าเบนมาคนเดียว
อ่าเบนซ์ไปคนเดียวนะ <laughs> ปล่อยได้นะแต่แต่แต่
ถ้า ถ้าถ้าถ้าแฟนมาด้วยปล่อยไม่ได้ครับ
เออโอเคโดนด่าตัวใครตัวมัน <laughs> เฮ้ยใครก็ใครโดนด่างานนี่แหละต้องมีน้าคนแหละ <laughs> ได้แน่ๆครับเมื่อเช้าตัวน้องเบนไปตกมาที่ไหนไม่รู้นะ แล้วก็น่าจะได้ตัวนี้คือตัวดำกลับบ้านแน่นอนครับวันนี้โอ้โหร้อนมากครับแดดโอ้ย จบทริปกี่โมงดีเบนซ์วันนี้
อ่า กี่โมงดีครับ
แล้วแต่เบนซ์ เอาตั้งเป้าไว้กี่ตัวเอางี้
เอาไว้แล้วสองตัวก็หรูแล้ว
<laughs> สองตัวหลุด
อีกสองตัวนะครับ
อีกสองตัวนะเอาโอเคอีกสองตัวนะถ้าโชคดีคงได้เห็นสองตัว โอ้โห พี่ก็ไปแล้วเห็นเรามาตกปลาหนีกันหมดแล้ว อุ้ยไล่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  มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ให้ติดโดดเลย
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเลยนะ
มาแล้ว มาแล้ว
อือหือ อือหือ
โอ้ โน่น
ติดยอดไม้แทนอ้าวเหยื่อขาดวะ
ไม่ขาดครับ
หาวิ่งมาเป็นทาง เป็นไง
โอ
จั่วลมเลย
้
กลับมาได้เต็มที่นะ โอ้ยติดยอดไม้ดีไม่เอานกมาฝากพี่พี่นั่งหาเลย ว้าเดี๋ยวน้องเบนเบี่ยงปลานั่งหา ปลาพี่มาเป็นทางเลยพี่ อืม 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 ปาบ อะไรวะ
ปลากระส่งครับ
เอาเหรอ ส่งนะ
ปลาปากมันเล็กว่ะ
อืมทัน
ต้องกินนี่นั้น อืม
เมื่อกี้มันขวดเหรอ
ตกใจครับเหยียบข้ามหลัง อยู่เฉยๆนะ
โอ้โหใหญ่เว้ย ตัวมันใหญ่นะ
ใหญ่อะแต่ยังไม่ยอมกินเหยื่อ
อ๋อตกได้นะขอดูหน่อยครับพี่ อ๋อเนี่ยตัวกำลังดีนะเท่าฝ่ามือ ได้กี่ตัวแล้วครับเมื่อเช้า
เพิ่งจะมาแป๊บเดียวเอง
อ๋อเหรอ เหยื่ออะไรครับนี้
ขนมปัง
ขนมปังอ๋อใช่ขนมปังก็กินแล้ว จะมา นี่ครับตัวแรกเลย เพิ่งจะได้ เพิ่งจะมาได้หนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราไปน้องเบนซ์เดี๋ยวไปที่กันต่อใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวเราวิ่งเข้าคลองคลองมะเดื่อ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปพงเรือครับดูพี่คนนี้ได้ปลาตัวครับเดี๋ยวไปถ่ายดูนะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ขนาดไหน เรียกว่าพวกเราโชคไม่ดีเองใช่ไหมน้องเบนซ์ <laughs> โอเคดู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 ปลาต่อดูนี่มีปลาต่อด้วย
จริงๆก็ละย่าไม่ใช่ปลาต่อหรอก
อ๋อโอ้ยใช้ผูกยาวกันนะผูกตุ้นยาวกันนะ มาโอ้วิธีการตกปลาที่น้ำมันไหลนี่เอง แต่ผมเดินไปตกปลาช่อนต่อนะ หวังว่าวันนี้คงจะได้ตามเป้าหมายไปน้องเบนซ์ อ่าเดี๋ยวเบนไปหาที่ตีปลาช่อนอยู่ไม่ใช่ได้นะผมจะดูพี่เขาวานแหนิดนึงว่าได้ไหม เมื่อวานปลามันน็อกน้ำนะเขาว่านกันได้ก็เยอะมากเลย เป็นร้อยโลเลยโอ้โห เป็นเบนซ์บอกกันว่าปลาเยอะครับเมื่อวานมันน็อกขึ้นมาโอ้หอบกันกลับแทบไม่ไหวเลย ปลานิลทั้งนั้นเลย ปลานิลป่ะพี่ที่เมื่อวานที่ได้อะ เป็นพวกปลานิลป่ะ
เออข้างในนู่นน่ะ
อืม
ได้นะ ปลาเขา
หมอกดูดิว่าจะได้ไหม ไม่มีนะ ได้ไหม ไม่มีตัว โอ้ยแม่คอครับ แต่ว่าใช่ปะแม่คอแค่
ใช่ครับ
มีสองตัวมั้งในตัวแล้วก็เมื่อกี้ตัวมันอยู่แถวๆนี้นั่นน่ะ นี่มันสองข้อหรือตัวผู้นะ
น่าจะเป็นตัวผู้
หรอ
ตัวผู้ครับ
อืม สองตัวนี้ถ้าเหวี่ยงได้ได้เป็นเรื่องในตรงนี้เขาห้ามตกเขาเห็นป้ายห้ามตกปลาแม่คอกตัวเบลอเลย ป้าดนู่นนะโอ้โหตัวใหญ่มากนะ นู่นนะ
ไม้เดียวก็กินแล้วครับ
เหวี่ยงไปทีจะโดนปืนลูกกระสุนปืนวะเนี่ย ไปไหนอะ มุดไปแล้ว
ลงใต้ลูกนะครับ
อืม
นู่นครับอยู่นู่นขึ้น
มองไม่เห็นเลย
กำลังกำลังเข้ามากำลังย้อนเข้ามา
นี่มาตกข้างคลองแถวบ่อในกุ้งครับความหวังสุดท้ายของน้องเบนนะครับ ถ้าไม่ได้วันนี้ก็คือซ้อมใหญ่ไปนะ แต่ถ้าได้ก็ถือว่าโชคโชคดีไปฟลุก เมื่อกี้ไปถ่ายไม้คอกมามัน เป็นคลองสาธารณะแบบนี้แต่เขาเห็นว่าห้ามจับปลานะจริงๆมันก็ห้ามไม่ได้มันเป็นคลองสาธารณะแล้วก็เขาเอาป้ายมาติดไว้เฉยๆได้ พลาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ไหม
เรียบร้อยครับ
ความหวังสุดท้ายมาจริงๆด้วยอ้าวโอ้ความหวังสุดท้ายมาโอ้โห อุ้ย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 โอ้ยชะโดเปล่า
กระส่งครับ
กระสงโอ้โหความหวังสุดท้ายมาแล้วน้องเบนโชว์หน่อยดิ ปาด
นี่ครับ
กำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วโอ้ยนี่ครับ โอ้มาไม่ผิดหวังนะเบนครับนะเบนฉายาเขาโชว์โชว์หน่อยจับจับสองมือหน่อยนี่ ความหวังของน้องเบนเราดูใกล้ๆเลยครับโอ้โหนี่กระสงนะ
ปลากระส่งครับ
เดี๋ยวนะมันย้อนแสงเขานะดูฝั่งนี้หน่อย
ได้ครับ
ตัวนี้ประมาณเท่าไหร่
น่าจะ
สี่ขีดได้ไหมสามขีดได้ไหม
ใหญ่กว่าครับเกือบโลครับ
เกือบโล
เกือบโลครับตัวนี้
โอ้โหป๊าดตัวใหญ่จัดครับ โอ้โหผมให้น้องเบนนะออกกล้องแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเสนอหน้านิดนึงครับนี่ครับกำลังจะกลับครับความหวังสุดท้ายครับผมถอดใจกำลังจะถึงบ้านครับน้องเบนบอกความหวังสุดท้ายตรงนี้มันติดกระบอกกุ้งแล้วน้องเบนเคยได้นะก็เลย ตกมาลองเบี่ยงดูแค่สองไม้ใช่ไหม
ครับ
สองสามไม้เนี่ย
สองไม้ครับ
เออดูดีตัวโหสวยมากเลย นี่จะกินหรือจะปล่อยเนี่ย ฮะไซส์นี้
ไม่ไม่ค่อยกินครับปลากระสง
อ้าวจริงๆเหรอ
ครับผม
โอ้โหไม่กินอ่ะ
ไม่ค่อยกินเอาหลุดแล้ว
โอ้ พ่อเอามาโชว์กัน นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปเก็บไว้ครับก็คือปลากระสงเขาไม่กินนะแต่บางคนเขากินนะ
บางคนก็กินครับเนื้อเนื้อดีเนื้อหวานครับแต่ว่าที่บ้านผมไม่ค่อยไม่ค่อยกินครับ
อืม เบนไม่กินนะ โอ้ยครับคลิปนี้เราก็รอดไปนะเราก็ไม่โดนด่าแล้วนะเพราะว่าน้องเบนปล่อยนะผมไม่ได้บอกให้น้องเบนปล่อยนะ ไม่กินนะโอเคนี่ครับที่ความหวังสุดท้ายของน้องเบนและแน่ทัวร์ครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยปล่อย
ได้ครับ
โอเคครับ เจ้าเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่าโอเคครับ ความหวังสุดท้ายมาแล้วเดี๋ยวน้องเบนจะปล่อยอ่าโอเคปล่อยได้น้องเบน คราวนี้น้องเบนปล่อยเองไม่โดนด่าแล้วงานนี้ โอเคครับไปครับประสงค์เบนบอกไม่กินนะ
อ่า บ๊ายบาย
โอเคครับประสบความสำเร็จที่สุดท้ายหรือว่าจะไปต่อน้องเบน
เดี๋ยวลอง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 ซ้ำอีกสักไม้สองไม้ครับ
คือ อ่าจะลองซ้ำครับก็ถ้าได้เดี๋ยวผมจะถ่ายดูถ้าไม่ได้ก็ไม่ว่ากันนะก็คืออันนี้คือประสบความสำเร็จแล้วครับทริปนี้เป็นแค่ทริปลองเชิงนะก็ติดตามได้ครับยังมีทริปที่ผมต้องไปดำน้ำยิงปลาแล้วไปตกปลากันน้องๆหลานๆนะนี่คือหลานนะแล้วก็พวกเอสพวกฮัทก็หลานๆเพื่อนกันหมดครับกินที่ออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับ ไม่ผิดหวัง ได้โชว์ตัวเลย นึกว่าชะโดอีก
ดีนะครับที่ตัวใหญ่
อืม
ถ้าตัวเล็ก กัดกัดกบกระโดดไม่ติดหรอกครับเพราะปากมันเล็ก
อ๋อ โอ้ยอุ้ย กัดอีกแล้ว อุ้ยปากเยอะไปตรงนี้ มัน แสดงว่าโซเส้นนี้ที่ว่ามีแม่คอกในปลาเยอะนะ